สวัสดีคนไทยใช้จมูกหายใจนะครับ มาอยู่กับผจญภัยที่บ้านนอกนะครับ วันนี้เรามาตีมิ้มข้างคลองเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ นอกจากจะตีมิ้มแล้ว ผมจะเอา ตัวนี้นะครับ มารีวิว นะครับ นี่ ก็บอกไว้ตีมิ้ม อันนี้สลับใส่ เชื้อเพลิงนะครับ ดูไปจากช่องพี่เฉลียวคนบ้านนอกนะครับ น่าใช่นะ <laughs> ช่องนี้พี่เฉลียวคนบ้านนอกเออน่าจะอันนี้ก็พี่ชายทำให้ครับ พี่เตียบทำให้ขอบคุณมากเลยครับทุกคนก็วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันว่าจะใช้ดีขนาดไหนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เจอมิมแล้วนะครับ รังหนึ่งนะ ความจริงเจอหลายรังแล้วแหละแต่ว่า ผมหารังที่หาง่ายเอาง่ายที่สุดนะครับรังที่เจอก่อนหน้านี้ก็ใหญ่อยู่ แต่ว่าค่อนข้างจะเอายากมันจะเสียเวลานะครับ ก็มาหาอันง่ายๆก่อนเดี๋ยวมาให้ดูครับ นี่ทุกคน หัวน้ำใหญ่ไหม โคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่เลยทุกคน อู้ โคตรใหญ่อะใหญ่เริ่มล่ำเลย รังนั้นน่าจะประมาณนี้ครับทุกคนใหญ่ขนาดนี้แหละ อู้สุดยอดเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะหา ตั้งกล้องแล้วก็ ถ่ายตอนเอาให้ดูนะตอนตีมิ้มให้ดูนะครับ วิธีการใช้นะครับทุกคน ก็ เอากาบมะพร้าวหรือว่าใบไม้แห้งเอ้ยหรือว่ากิ่งไม้แห้งนะครับ ยัดเข้าไป นะครับ อ่า ประมาณนี้ให้เขาติดอย่างนี้ครับ แล้วก็จุด ที่ใต้นี้นะครับ อ่า โอเคแล้วก็ หมุนอย่างนี้ นี่ควันก็จะมาแล้วนะ เวลาใช้ก็แล้วก็คว่ำอย่างนี้นะครับ คว่ำอย่างนี้ สะเก็ดไฟก็จะไม่ลงอ่า ผมเอาแย่ก่อนแล้วค่อยเปิดทางให้ดูครับ นี่ทุกคน รังใหม่แถมใหญ่ด้วย สุดยอดเลยทุกคน แต่ว่าน้ำหวาน น้ำหวานมีอยู่นะ มีนะทุกคนแต่ว่าไม่เต็มเท่าไหร่ครับ แต่ก็ต้องตัดแล้วนะทุกคนเพราะมาขนาดนี้แล้ว โอ้โหไม่ตัดไม่ได้ครับทุกคน ไป เดี๋ยวเราบรรเลงกันเลยนะครับ เชื้อเพลิงหมดแป๊บหนึ่ง นี่ครับทุกคน นำมาแล้ว โอ้ถึงจะไม่เต็มแต่ใหญ่มากครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวให้ควันนิดนึง กันไว้ครับ โดนนี่ก็ยังโดนนะโดนอีกสองสามตัวครับ นิ้วชี้ ดีมากเลยทุกคน ทำใช้นะ ดีมากเลย ไม่ต้องกลัวว่าสะเก็ดไฟจะหล่นนะครับ ไม่ดูควันเขาสิ เนี่ยมีรูข้างล่างเพื่อให้ลมเข้าครับ แล้วก็เจาะรูข้างๆ เพื่อให้ลมเข้าดีอีกต่างหากแล้วก็ควันออกได้ดีด้วยครับ อ่าโอเค นี่ อืมโอเค คน สวยสวยมากครับ เดี๋ยวผมแพ็คก่อน หลังจากที่เราใช้เสร็จแล้วก็เอา หาที่นี่ครับแล้วก็เทลง แล้วก็เหยียบเหยียบเหยียบ แค่นี้เอง ง่ายๆเนี่ยครับ โล่งๆไม่มีอะไรแล้ว แบบง่ายๆครับ ขั้นตอนแพ็ค นี่ครับ อืม ไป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 ทำรังใหม่นะ อ่ะโอเคครับทุกคนก็ มิ้มรังหนึ่งผมก็ใช้เวลาประมาณห้าถึงสิบนาทีครับขึ้นอยู่กับความยากความง่ายนะฮะ นี่ก็ไม่ยากครับอันนี้ ปีนนิดเดียวก็ได้แล้ว นะครับส่วน น้ำหวานผมก็จะแยกออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ รังก็อย่างนี้รังก็เอาไปแจกเขา นะฮะมีคนมาซื้อก็ขายบ้างไม่มีใครซื้อก็ให้เขากันไปครับ แต่รังหนังได้แก่ผมก็จะเก็บไว้ที่รังเหมือนเดิมนะครับไม่เอาไป นะครับโอเค ไปดูรังต่อไปครับไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เจออีกแล้วครับ รังใหญ่เท่านี้โคตรใหญ่เลยทุกคนใหญ่พอกับรังแรกอ่ะ สุดยอดอย่างนี้เลยโอ้โห ไอ้รังเนี่ย แต่ก่อนผมเดินผ่านมาไม่เจอนะ คือมันมืดมากมันมันต้องสังเกตดีๆต้องมองแบบ สายตาผมสั้นไงในผมลองไปสังเกตดีๆเดินดูใกล้ๆ เฮ้ยใช่เว้ยดำๆผมมองไปเอ้า รังนี่ สุดยอดเลยเดี๋ยวพาไปดูครับ โอเคครับทุกคน นี่ก็ให้มาดูขนาดของรังครับใหญ่มากนะครับ หัวน้ำหวานก็เกือบปิดแล้วนะ ไม่รู้มีเยอะขนาดไหนนะครับ คบไฟอันเดียวเอาไม่อยู่ทุกคนมันเข้ายากแล้วมันดุด้วยครับ อ่ะโอเคครับทุกคน นี่ก็ได้มาแล้วดูดิ เอาโคตรยากเลย เนี่ยต้องใช้คบไฟ นี่ช่วยครับ โอ้โหมันมันยากจริงนะดูดิ ผมดึงมาเลยนะเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยครับ ทำนี้ก่อน โอเคนี่ครับทุกคน ดู หัวน้ำหวานพอมีอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางพอมีอยู่นะ อ๋อครับ เหลือแค่นี้ทุกคนเดี๋ยวรังหนึ่งผมเอาไปคืนเขานะครับ ส่วนผึ้ง นี่ครับกวาดเลยครับ ถ้าไม่กวาดเขาจะจะไม่แตกนะ โอ้ย มันกวาดให้อยู่ โอเค อ่า อ่ะจับเข้าไฟครับ คบไฟต้องทำให้มั่นใจนะครับถ้าไม่มั่นใจอย่าไปทำนะเพราะว่าเดี๋ยวไฟเขาจะหล่นครับเราต้องล้อมล้อมอันนี้ให้ดี ปิดช่องว่างให้ดีครับ ดูนางพญาเห็นไหม ดำๆตัวใหญ่ น่าจะใช่นะ ผิดถูกประการใดขอโทษด้วยนะครับแนะนำด้วยนะถ้าไม่ใช่นะครับแปลว่า ว่าผึ้งอะไร โอเคครับนี่ครับได้มาแล้ว นี่หัวน้ำหวานมีอยู่บ้างนะครับ มีกับศูนย์เปล่าโอเค ไปกันต่อครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ มาดูรังเก่าที่เคยดูไว้นะครับ น่าจะมีหัวน้ำหวานที่ยังนะฮะว่าอยู่ใกล้น้ำแล้วก็เกสรเยอะ ดูแล้วมีแค่รังเดียวนะครับ พยายามหาดูแล้ว มีสักรังหนึ่งน่าแจ่มเลย นะฮะโอเค มาดูว่ามีหัวน้ำหวานหรือยังครับไป <coughs> อ่ะโอเคครับ ก็ส่งไปดูแล้วมีน้ำหวานนะครับทุกคน มีน้ำหวานแล้วนะครับเดี๋ยวเราตัดเลยนะฮะ โอ้รังใหม่อยู่แต่ว่าน้ำหวานเต็มนะทุกคน ผมเข้าไปตัดเลยนะครับ ทุกคนหัวน้ำ หืมเกือบเต็มนะทุกคนเดี๋ยวแพ็คใส่ถุงเลยครับ แจ๋วเลย อ่ะทุกคน วันนี้ผมเอารังที่ผมดูไว้นะครับ ตัวนี้น่าจะหัวน้ำหวานน่าจะเต็มเต็มเอียดแล้วล่ะ นะครับ ทิ้งไว้ประมาณสองอาทิตย์กว่าแล้ว รังใหญ่อยู่ปีนยากครับไม่มีกิ่ง แต่ว่าผมมีตัวนี้เข้ามาด้วย ฉะนั้นไม่ต้องถึงรังครับแล้วก็รมควันแล้วก็ค่อยๆปีนไป เพราะถ้าเกิดไม่มีเนี่ยไปปีนอยู่ใกล้ๆโดนโดนต่อยแน่นอนครับ โดนรุมแน่นอนเลยไปไปเลยดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนได้มาแล้ว พยายามเจ็ดครั้งนะครับ พอจะได้มาโดนต่อยไปนี่ โดนอีกแล้ว จะจะเลยล่าสุด แล้วก็ ตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ โอ้โหดูเหล็กในยังฝังอยู่เลยทุกคน โอเคครับทุกคน ได้มาแล้วครับนี่ครับ อ่านี่ครับหัวน้ำหวาน นี่นะฮะ ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านนะครับทุกคน โอ้ยเหนื่อยแล้ววันนี้ต้องไป ซื้อของต่ออีกที่หนึ่งครับ ซื้อของให้ลูกสาว เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผลักดันให้ถึง หนึ่งพัน ซับนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็กดติดตามให้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ มือเริ่มบวมแล้ว อืม มือเริ่มบวมแล้วฝั่งนี้ก็บวมแล้ว นะครับดูนิ้วชี้ โอ้โหปูดเชียว โอเคทุกคน ผจญภัยสุดๆเลยช่วงนี้ โดนต่อยทุกวัน โอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ไปละ